สวัสดีครับทุกคน WellBoxing วันนี้เป็น EP แรกในเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดใหม่ Extreme นะหายไป 2 ปีกับช่องที่บินไปแล้ว นี่เรากลับมาเจอกันใหม่ วันนี้จะมาโยกตู้ให้เพื่อนๆดูนะ แค่ว่า cash medium cash high cash unique เนี่ย นี่เราจะมาตามหาแหวนแมวกัน ออกตัวกันว่าคลิปนี้อัดไว้สักพักแล้วนะเพื่อนๆตั้งแต่ตู้มาแรกๆเลย แล้วเราอัดไว้ไงไม่ได้เอามาใช้ไง เพื่อนๆไปย้อนดูนะ อันนี้คือมาพากย์ที่หลัง เพื่อนยังไงก็ไปดูกันนะ คลิปมันอาจจะไม่สมบูรณ์ 100% เพราะว่า ยังไม่ได้แบบว่าตั้งใจจะทำขนาดนั้นอ่ะ อันนี้แบบ อัดไว้ดูว่าตอนย่อยมันมีของอะไรใหม่บ้างเซิร์ฟใหม่อะไร Zone4 Extreme นะเพื่อนๆ แล้วก็ช่วงนี้เขามีโปร 1510นะสำหรับเพื่อนๆที่สายบวกสายย่อยก็ไปดูโปรกันได้นะ มีลิงก์ข้างล่าง มีลิงก์โหลดเกมด้วย ดูกันเด้อ นี่ไงแหวนแมวที่ทุกคนตามหา แหวนวงนี้ตอนนั้นขายไปในราคา 4,000 บาทนะเพื่อนๆ ราคาแพงมาก แต่ตอนนั้นตก M แล้วประมาณสัก100 120เหมือนกัน น่าจะใกล้ๆเคียงกันตอนนี้ หายากมาก ตัดโคตรสวย ทุกคนไปดูตัดมันนะ ตอนนั้นนี่ซึ่งตอนเป็นแหวนที่แบบท็อปจัดๆเลย ลืมบอกทุกคนไปว่าค่าโยกอะ unique อะไปลุ้น item rare ครั้งละ 500K นะเพื่อนๆค่าโยก อันนี้คือที่เราก็โยกมาเหมือนกัน ได้พวกถุงเงิน พวกผีม่วงอะไรเงี้ย เนี่ยพวกเศษที่โยกแตกแล้วก็เอามาแลกได้นะ แล้วก็เอามา ย่อยอีกได้เหมือนกัน แต่สำหรับวันนี้อิ่มแล้วแหละ <laughs> ได้แหวนได้ผี ได้ถุงเงิน สำหรับเพื่อนๆที่อยากเจ๊ง เอ้ย อยากรวยนะ ก็ ลองดูไปโยกได้นะ ตู้อยู่ที่จีนนะ ได้ของเยอะแยะเลย แต่ว่าค่าโยกแพงมาก แอบกระซิบว่าต้องใช้เพื่อเอาดวงมาด้วยนะ เอาดวงดีๆมาด้วย <laughs> เจอกันใหม่ EP หน้าไปแล้ว EP หน้าเดี๋ยวมาทำอะไรให้ดูอีก